ทุเรียนเริ่มใกล้สิออกดอกแล้วตัวพี่น้องทุเรียนชุมพรมั้ง ตะเปาะแตะแปะอยู่ไหมนะ หลายนะ อืมเป็นจี้จี้เลยทั้งที นั่นนะพี่น้องเห็น นี่ ตำๆเลย นั่นนะ แบบหลายเลยนะ เริ่มออกดอก สวัสดียามบ่ายเลยครับเด้อที่ใส่อากาศเป็นไงเนาะ ชุมพรลมเย็นวีวี โอ้เฮือนหลังนี้เฮ็ดแล้วก็ เป็นแต่เบิ่งไป ถ้าเบิ่งทุเรียนต้นนี้พี่น้อง นี่เนาะ ยางดกเลย แปลงผักแปลงงามงาม พี่น้อง เดี๋ยวผมถ่าย ตรงนี้น้ำหด เบิ่ง เบิ่งทุเรียนต้นนี้เนี่ย นี่ให้ใจลายผ้าเบิ่งทุเรียนต้นนี้เนาะ ยางดกเด้อ ดกอีหลีอหลอเด้อ ทุเรียนมันหลง เราสั้นเลยให้ตกลงไปคน เป็นหน้าผา แล้วก็พี่น้อง มันหลงจะว่าแม่งเนาะ แม่งเจ้า น้ำดำแม่งเจ้า แต่ว่าดกแห้งเนาะ ว่าไงล่ะ ไก่ได้เลยเนาะ ไก่สิได้ ตัดเลย สิได้ตัดวะ พี่น้อง วีวีไป ดกเลยเนาะ แต่ว่าผักงามงาม ต้นม่วงมันเป็นดอกเลยนะ ของผมไปหันเนาะ นะให้ดอกเสยนะ นะซื้อมือผมเขาดอกลายไป เดี๋ยวเขาจะไปตัดแต่งนี่ดอกยันไอ้มันคุ้มอู้เป็นดอกลายกันวะ ประมาณ สี่สี่ห้าปี แต่ก็อยู่ลุ่มเนาะ แต่ก็อยู่เงื่อนอยู่หัน อู้เป็นดอกเสยตัวนั้นนะ ปลูกไว้สองต้นเนาะ เดี๋ยวจะไปเอาไอ้นี่แดนแดนต้นหมาก แดนต้นหมาก ของผมเบิดปลูก ขออภัยขออภัย ที่อันซ่อนทุเรียนเนี่ยมาเลยมาเบิ่งทุเรียน มาเบิ่งทุเรียน เป็นไง หน่วยงามเนาะ โอ้ทีมงานเรามาตัดปาล์ม รอแค่นี้ ต้นสักหนึ่งได้เงินเป็นหมื่นเลย กิโลสองร้อยคิดเบิ่งได้หน่วยหนึ่ง สิบหน่วยเนี่ยก็ได้ไอ้เท่าไหร่ละ สองพัน เป็นหมื่นนี่ก็ทำเลยเนาะ มันหลายแต่มันเป็นต้นเดียวนี่แหละปะ คิดว่า พอในยาง ที่ขาดยางมันสูง มันสั้น มันสั้น ใหญ่ๆ ม่วงม่วงเขียวเสวยเนาะ แต่เป็นมะม่วงสามฤดูนะโอ้ดอกหลาย ที่บอกสิเอามีดไปฟันทางๆมาครับ ให้มันเป็นแปลนแน่นอนมันเป็น แต่ว่ามีอย่างนะพี่น้องพามาเลาะมันเถอะ ฮ้อน ลม ทำมาลมแล้วมั้งละ นี่เด้อ คักอีหลี บ่สูงเลย เพียงเอิกผมงาตัวนี้ ข้างเทิง สูง หลาย หาเราบางปาม หาบ่สุก แต่ว่ามีหยังหลายนะครับ ก็ไว้ซ้ำนี้กันได้อครับเด้อ